สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับแก้วอีกแล้วนะคะ ในช่องไลฟ์สไตล์สาวบ้านนอกนะคะ วันนี้นะคะแก้วก็มีสาระดีๆมาฝากผู้ชมกันอีกแล้วนะคะ ก็ แก้วนะคะไปตลาดนะคะ แล้วก็ซื้อไข่ไก่นะคะ มา1แผงนะคะ ทีนี้แก้วเอามาใส่ตู้เย็นแล้วนะคะ มันก็ไม่พอนะคะ ในตู้เย็นมันไม่มีที่ใส่แล้วนะคะ แก้วก็เลย จะมา ทำที่ใส่ไข่นะคะ ที่วางไข่นะคะ จาก กล่องกระดาษนะคะ จะเป็นกล่อง อะไรก็ได้นะคะ แข็งๆหน่อยนะคะ อันนี้เป็นกล่องโทรศัพท์นะคะ นี่ก็จะเป็นกล่องอาหารแมวนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ไปดูอุปกรณ์กันก่อนค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็มีกล่องกระดาษนะคะ จะเป็นกล่องอะไรก็ได้นะคะแข็งๆหน่อยนะคะ ก็ อันนี้ก็จะเป็นกล่องโทรศัพท์นะคะ แล้วก็กล่องอาหารแมวนะคะ แล้วก็จะมีมีดปลายแหลมนะคะ แล้วก็ ปากกาเคมีนะคะ แล้วก็วัสดุอะไรก็ได้นะคะ ทรงกลมนะคะ เอาขนาดพอเหมาะนะคะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินนะคะ ถ้าจะให้วัดก็คือเอาให้ เล็กกว่าตรงกลางของไข่นี่นะคะ หน่อยนึงนะคะ เพื่อไม่ให้ไข่หลุดออกไปได้นะคะ ก็ ประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ ด้านนี้มันจะใหญ่ไปนะคะ ก็จะใช้ด้านนี้ นี้ นั่นไปหน่อย ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็มาเริ่ม เจาะกันค่ะ เราจะใช้มีดปลายแหลมนะคะ เจาะลงไปค่ะ ค่อยๆเลื่อยนะคะ ตามวงกลมที่เรา ลากเอาไว้นะคะ นี่นะคะ ค่อยๆเอา มีดนะคะ ปลายมีดนะคะเลื่อย ให้เป็นทรงกลมนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย เราก็เอาไข่มาวางนะคะเนี่ย ได้แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมก็เสร็จกันไปแล้วนะคะ กับการทำ ที่วางไข่นะคะ จากกล่องกระดาษนะคะ ที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ ก็ เราก็เอามาทำแบบนี้นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ก็ จะได้ที่วางไข่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัว มันจะล้มนะคะนี่ค่ะไม่ต้องกลัวหลุดนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้แก้วก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ